อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า เจ้าเมืองแห่งความมืดเลเวล เอส ขณะนี้โมลี่เองก็ถูกคนของคลับมังกรดำยิงถล่มเช่นกัน ด้วยร่างกายอันใหญ่โตของมันทำให้ตกเป็นเป้าอย่างดีบนกำแพงของเมืองหลวงแห่งความมืด กระสุนทำลายล้างในระดับ เอ นับสิบลูกถูกยิงออกมาในคราวเดียว ปืนใหญ่พลังงานแก่นสัตว์ร้ายที่สามารถต้านทานสัตว์ร้ายเลเวล เอ ล้วนหันปากกระบอกปืนเข้าหาโมลี่ ปืนใหญ่เหล่านี้ระดมยิงออกมาอย่างพร้อมเพรียง ส่วนตึกรามบริเวณนั้นจะมีผู้รอดชีวิตติดอยู่อีกหรือไม่ คลับมังกรดำไม่คิดสนใจแม้แต่น้อย เพราะเวลานี้เรื่องการกำจัดโมลี่ต้องมาก่อน กระนั้นปืนใหญ่พลังงานแก่นสัตว์ร้ายเหล่านี้ แม้สามารถใช้สังหารสัตว์ร้ายเลเวล เอ ได้ แต่มันไม่มากพอที่จะใช้ปลิดชีพสัตว์เทวะ โมลี่ทรงพลังเกินไปการระดมยิงของปืนใหญ่เหล่านี้ไม่ระคายเกล็ดมันเลย ยามกระสุนปืนใหญ่ตกกระทบกับร่างของโมลี่ บังเกิดระเบิดคลื่นพลังงานผันผวน แม้สุดท้ายจะดูเหมือนว่าความแวววาวของเกล็ดโมลี่จะจืดจางลง และเกิดเสียงซี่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  แต่มันไม่ได้ผลใดๆเลย ตรงกันข้ามเจ้าสิ่งนี้ยิ่งทำให้โมลี่รู้สึกโกรธเกรี้ยว มันเชิดร่างอันมหึมาของตนแหงนคอขึ้นฟ้าสะบัดพ่นลมหายใจมังกรออกไปณตำแหน่งที่ตั้งปืนใหญ่ จมอยู่ภายใต้ทะเลเพลิง ผู้ใช้พลังรอบๆที่เข้ามาปิดล้อม ในเวลานี้พวกเขาไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ยามเผชิญกับสัตว์เทวะพวกเขารู้สึกเพียงว่าตนเองอ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อ ณ เวลานี้ห่างออกไปจากสนามรบเพียงเล็กน้อย บริเวณขอบสะพานฝั่งเมืองหลวงแห่งความมืด ผู้ใช้พลังเลเวล เอ ที่กำลังคิดหลบหนี ต่างเฝ้ามองฉินเฟิงตระเตรียมปืนใหญ่เกราะคริสตัล นั่นมันอะไรกันเป็นปืนใหญ่พลังงานชนิดพิเศษหรือเปล่า ใช้จักรกลต่อกรกับสัตว์เทวะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่ทนโทษดูนั่นขนาดปืนใหญ่พลังงานระดับเมือง พอยิงใส่โมลี่ยังไม่ได้ผลเลย ฝูงชนไม่มีใครเลยที่ไว้ใจฉินเฟิง แต่ฉินเฟิงไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เขายืนหยัดอยู่ในป้อมปราการ ปืนใหญ่เกราะคริสตัลถูกชาร์จพลังงานเต็มที่แล้ว บริเวณปากกระบอกปืนคุกรุ่นไปด้วยรังสีทมิฬ ฉินเฟิงอัดฉีดรูนมืดมหาศาลลงไป ส่งผลให้อำนาจทำลายของปืนใหญ่นี้น่าหวาดกลัวมาก โดยหลักการทำงานของปืนใหญ่นี้ก็คือ ช่วยขยายอำนาจกระสุนที่ใช้ยิงให้เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า และกระสุนที่ว่าสามารถใช้อักษรรูนหรือกำลังภายในก็ยังได้ เจ้าสิ่งนี้คล้ายกับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ของฉินเฟิง มีฟังก์ชันที่เหมือนกัน ต่างตรงที่ยิ่งควบคุมจักรกลได้มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ อำนาจลายของปืนใหญ่ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น อักษรรูนมืดของฉินเฟิงถูกฉีดเข้าไป ในไม่ช้าก็เริ่มก่อตัวขึ้นบริเวณปลายกระบอกปืนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร จับตัวเป็นก้อนทรงกลมสีทะมึนคล้ายสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง ผู้ใดมองก็บังเกิดความรู้สึกตื่นตระหนกหวาดกลัว ผู้ใช้พลังเลเวล เอ ที่คอยวิจารณ์หุบปากเงียบไม่มีใครกล้าพูดอีกต่อไป คล้ายบังเกิดความรู้สึกว่า กลิ่นอายอันน่าหวาดกลัวนี้จะพรากลมหายใจของพวกเขาไป ช่วงเวลานี้หากมีเสียงตกกระทบของเข็มก็ยังได้ยิน บอกได้เลยว่าปืนใหญ่ในมือฉินเฟิง คงไม่มีอาวุธปืนใดเทียมเทียบได้อีกแล้ว หึงหึงบอลรังสีแสงสีดำผละออกจากปากกระบอกปืนใหญ่ทันที แหวกผ่านอากาศทิ้งหางเป็นทางยาว ฉากนี้ไม่ต่างจากดาวตกถูกยิงออกไป ด้วยพลังสมาธิของฉินเฟิงกระสุนลูกนี้อย่างไรต้องเข้าเป้า ยิงถูกโมลี่ได้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันโมลี่เองก็ตระหนักได้ถึงกลิ่นอายนี้ มันหันศีรษะเข้ามาและพบบอลแสงสีทมิฬ ยามอยู่ต่อหน้าโมลี่ซึ่งมีขนาดตัวใหญ่ยักษ์ บอลแสงเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดแค่ ห้า เมตร ไม่ต่างจากการดำรงอยู่ที่แสนเล็กจ้อย ทว่าอำนาจของบอลทมิฬลูกนี้กลับทำให้ถึงขั้นทำให้มันต้องตั้งท่าเตรียมป้องกันตัว ในพริบตาโมลี่พลัน อ้าปากใหญ่พ่นลูกไฟออกไป สองบอลพลังงานปะทะกันในลมหายใจเดียวบรึม บอลไฟเกิดการระเบิดดุร้ายรุนแรง อย่างไรก็ตามหลังจากบอลไฟระเบิด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบอลทมิฬยังคงพุ่งตรงเข้ามาอีกครั้ง และขนาดของมันยังคงรัศมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร ดังเดิม ราวกับว่าไม่ได้สูญเสียพลังงานจากการต้านทานบอลไฟเมื่อครู่เลย ยังคงพุ่งตรงเข้าหาโมลี่ต่อไป บอลไฟของโมลี่ไม่อาจกลืนกินบอลทมิฬลูกนี้มิอาจทำลายมันได้อย่างกระทันหัน เมื่อเผชิญกับฉากนี้แม้โมลี่ตัวยักษ์คิดตัดสินใจที่จะหลบเลี่ยงมันก็สายเกินไปแล้ว บอลพลังงานปะทะเข้ากับลำคอของโมลี่ ในพริบตาเดียวกระทั่งคนทั่วไปก็ยังสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ว่าความมืดมิดนั้นสามารถผลบอลลึกเข้าไปในคอของโมลี่ได้อย่างกระทันหัน กีส ศีรษะของโมลี่เสยไปด้านหลังสะบัดหัวดูร้ายรุนแรงเสียงคำรามแห่งความเจ็บปวดกรีดลึกเข้ามาในใจของผู้คน จากนั้นบอลทมิฬก็เริ่มหดขนาดเล็กลงอย่างรวดเร็ว แต่ยังคงค่อยๆจุ่มลึกลงไปในลำคอของโมลี่ สุดท้ายเมื่อสามารถพุ่งผ่านลำคอของโมลี่ได้สำเร็จ มันยังคงเหลือขนาดทิ้งไว้อีกราวๆครึ่งเมตร ลอยไปร่วงตกลงในอาคารห่างไกลหลังหนึ่งและบรึม ในที่สุดบอลแสงแห่งความมืดมิดก็ระเบิดออกมา จากนั้นฝนสีดำหมึกก็เริ่มโปรยปราย คนธรรมดาที่ไม่มีเวลาทันได้หลบหนีถูกเม็ดฝนกัดกร่อน โดยตรง แปรสภาพกลายเป็นซากศพเน่าเปื่อยทันที อย่างไรก็ตามไม่มีใครมัวเสียเวลาสนใจเรื่องนั้น ทุกสายตาต่างเพ่งมองไปยังโมลี่อย่างรอบคอบ เวลานี้บนต้นคอของโมลี่ปรากฏหลุมเน่าเปื่อยสีดำขึ้นอย่างกระทันหัน การโจมตีนี้สร้างอาการบาดเจ็บสาหัสจริงๆ ฉินเฟิงถอนหายใจด้วยความเสียดาย นึกไม่ถึงเลยว่ากระสุนนี้จะยิงไม่ถูกกระดูกของโมลี่ เขาได้สูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดไปแล้ว โมลี่จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวมันเองโดนกระสุนนัดนี้อีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้ โมลี่บังเกิดแผลฉกรรจ์หลายขุด อันเกิดจากเทคนิคเสี้ยวมิติแหลกสลายของไปหลี ที่กัดกินปีกของโมลี่จนสะบักสะบอมมาตอนนี้ ฉินเฟิงเกือบจะเก็บเกี่ยวชีวิตของมันได้อีกครั้ง ส่งผลให้โมลี่รู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวอย่างแท้จริง มันคือสัตว์ร้ายเผ่ามังกร แต่เมื่อพ่ายแพ้แล้วก็จักยอมรับความพ่ายแพ้อย่างแท้จริง หลังจากนั้นก็จะมีสองตัวเลือกหนึ่งคือไว้กลับมาแก้แค้นในภายหลัง หรืออีกหนึ่งหลบลี้หนีหน้าไม่โผล่มาให้เห็นอีกเลย แต่เมื่อศัตรูที่ต้องการแก้แค้นคือสัตว์ยักษ์มิติอย่างไปหลี โมลี่บังเกิดความรู้สึกว่า หากมันลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองคงไม่มีทางเป็นไปได้ ณ เวลานี้โมลี่จึงได้ข้อสรุปในใจ มันตัดสินใจที่จะจากไปก่อน ศึกในครั้งนี้ได้ยุติลงแล้ว แต่ในตอนนั้นเองบนท้องฟ้ารอยแยกมิติพลันปรากฏขึ้นพร้อมกลิ่นอายอันน่าหวาดกลัวโถมทับลงมา นี่มันกลิ่นอายของเลเวล เอส ท่านเจ้าเมืองต้องเป็นท่านเจ้าเมืองแห่งความมืดแน่ๆ ท่านเจ้าเมืองกลับมาแล้ว พวกเรารอดแล้ว แต่ระหว่างที่คนส่วนใหญ่กำลังดีใจ สีหน้าของบางคนในฝูงชนตอนนี้เริ่มหม่นหมองลง เริ่มแตกคือวิ่งหนีกระจัดกระจายไป คนพวกหลังที่กล่าวมาคือกลุ่มหัวขโมยที่ได้ลอบเข้าไปฉกชิงสมบัติจากถ้ำมังกร เป็นฝีมือของพวกเขาที่ทำให้โมลี่โกรธแค้น ส่วนคนจำพวกแรกที่โห่ร้องย่อมเป็นคนของคลับมังกรดำ ผืนฟ้าเริ่มบิดเบี้ยวการปรากฏตัวของชายคนนั้นมาพร้อมกับกลิ่นอายที่สามารถใช้รังสรรค์สวรรค์และปฐพี เสมือนทุกสรรพสิ่งจักต้องเชื่อฟังในเจตจำนงของเขา นี่แหละคือโคตรพยัคฆ์สุดยอดปรมาจารย์ ตำแหน่งของผู้เป็นราชันของโลกใบนี้ เป็นพระเจ้าผู้สามารถบงการทุกสิ่ง ฉินเฟิงมองไปยังกลิ่นอายที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจ ในหัวใจอดไม่ได้ที่จะสั่นไหว เจ้าเมืองแห่งความมืดเหอเทียนสิง ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล S สำหรับขั้นย่อยของเลเวล S ไม่สามารถประเมินได้ เพราะความแข็งแกร่งของบุคคลที่สามารถไปถึงขั้นนั้น ล้วนเป็นระดับเดียวกัน อย่างในชีวิตก่อนของฉินเฟิงหากคิดก้าวย่างสู่เลเวล S ยังต้องใช้ระยะเวลา เมื่อได้เห็นเลเวล S ยามระเบิดพลังกับตารู้สึกได้แค่เพียงอำนาจความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย ณ เวลานี้ดวงตาของอีกฝ่ายจับจ้องไปยังโมลี่ แต่เมื่อเขาเห็นสภาพน่าสังเวชของโมลี่ก็แปลกใจเล็กน้อยไม่ได้ แต่พักหนึ่งเขาก็แหงนหน้าขึ้นฟ้าอ้าปากหัวเราะออกมาดังๆ ฮ่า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 โมลี่จู่ๆก็มาหาที่ตายงั้น หรือในเมื่อเลือกหนทางเช่นนั้น ก็อย่ามาตำหนิกันว่าฉันรังแก สิ้นเสียงเหอเทียนสิงชักดาบใหญ่ที่สะพายอยู่ด้านหลังออกมา ดาบเล่มนี้กว้างกว่าครึ่งเมตร ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร เอาจริงๆ ยามสะพายอยู่เบื้องหลังเหอเทียนสิง มันดูยาวกว่าตัวเขาด้วยซ้ำ ทันทีที่เหอเทียนสิงยกมือขึ้น ดาบใหญ่ก็ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า ทว่ายิ่งตกขนาดของมันกลับยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ สาม เมตร ห้า เมตร สิบ เมตร เพียงชั่วพริบตาเดียวดาบใหญ่เล่มนี้กลายเป็นตึกสูงเกือบ ยี่สิบ เมตร มันดิ่งตามแรงโน้มถ่วงตรงเข้าสังหารโมลี่ โมลี่พยุงร่างกาย ตนเอี้ยวตัวเหวี่ยงหางตนหวดเข้าใส่ดาบใหญ่อย่างโหดเหี้ยม แรงปะทะระหว่างทั้งสองบังเกิดเป็นเสียงสะท้อนก้อง ส่งผลให้ผู้ใช้พลังที่อยู่ในรัศมีเกิดอาการหูวิง มีเลือดไหลซึมออกมา ทั้งสองเข้าห้ำหั่นกัน อย่างไรก็ตามผลปรากฏออกมาอย่างรวดเร็ว โมลี่ถูกกดดันจนต้องถอยร่นก้าวแล้วก้าวเล่า มันไม่แม้จักส่งเสียงคำรามอีกต่อไป แต่จำใจหดร่างกายให้เล็กลงจากนั้น ฉีกอากาศที่ว่างเปล่าหลบหนีจากไป หนี โมลี่หนีไปแล้ว ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หลบหนีจากเมืองหลวงแห่งความมืด เหอเทียนสิงย่อมไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอย ใช้ออกด้วยตัวเชื่อมมิติ เปิดช่องว่างติดตามร่องรอยของโมลี่ไป ในสถานที่เกิดเหตุหลงเหลือเพียงซากเมืองหลังการทำลายล้างเท่านั้นที่ยังคงอยู่ นอกจากนั้นก็เป็นกลุ่มผู้ใช้พลังที่ได้รับผลพวงจากหายนะ แต่ยังรอดชีวิตมาได้ จับพวกมันให้ฉัน ฟีนิกซ์เพลิงตวาดลั่นด้วยความโกรธ ชี้ไปทางผู้ใช้พลังหลายคนที่กำลังหลบหนีไกลออกไป เจ้าพวกนั้นถือเป็นผู้ร้ายและฟีนิกซ์เพลิงจะไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป หากไม่ใช่เพราะหัวขโมยเหล่านี้ คลับมังกรดำคงไม่เสียหายร้ายแรงดังปัจจุบัน เมืองหลวงแห่งความมืดถูกทำลายเสียหายเกือบทั้งหมด เวลานี้ผู้คนจากเมืองหลวงแห่งความมืดต่างกำลังโกรธเกรี้ยว แม้พวกเขาไม่สามารถเอาชนะโมลี่ได้ แต่หากเป็นการสังหารผู้ใช้พลังด้วยกันเอง พวกเขายังมีฝีมือพอจะกระทำเช่นนั้นได้ ฝูงชนทะยานไปข้างหน้าออกไล่ล่าและปิดล้อมผู้หลบหนี ส่วนฉินเฟิงเขากำลังเก็บปืนใหญ่เกราะคริสตัล แต่เมื่อออกมาก็ถูกรุมล้อมไปด้วยผู้ใช้พลังหลายคน หลังจากได้เห็นฉินเฟิงในคู่ดวงตาของทุกคนเปล่งประกายระยับด้วยความโลภสะท้อนออกมา สภาพของฉินเฟิงในปัจจุบันดูย่ำแย่มาก เกราะศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ที่สำคัญคือเขามีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล บี เท่านั้น อย่าลืมสิว่าถึงตอนวิกฤตจากสามัคคีกลมเกลียว แต่อย่างไรคนที่นี่ล้วนเป็นชาวเมืองหลวงแห่งความมืด พวกเขาไม่ทราบถึงความแข็งแกร่งของฉินเฟิง ในสมองจดจ่ออยู่ แต่กับปืนใหญ่ที่สามารถยิงทะลุเกล็ดของโมลี่ได้ ในมุมมองของพวกเขาฉินเฟิงคงเป็นคนที่บังเอิญโชคหล่นทับ เป็นผู้โชคดีบังเอิญได้รับเทคโนโลยี อาวุธล้ำเลิศจากต่างมิติ และเกรงว่าจะเป็นแค่มือปืนดังนั้น หากอยากช่วงชิงปืนที่ว่าก็แค่ฆ่ามันเสีย พวกเขาไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่าฉินเฟิงคือคนสำคัญที่ช่วยเหลือเมืองหลวง นี่แหละหนอคือกลุ่มพันธมิตรองค์กรมืด ไม่เพียงแค่นั้นกระทั่งฟีนิกซ์เพลิงในเวลานี้ยังปรากฏร่องรอยของความละโมบฉายชัดในแววตาของเธอ ฟีนิกซ์เพลิงเคยให้ความเคารพต่อฉินเฟิงมาก่อน เนื่องจากฉินเฟิงเป็นลูกค้าที่มั่งคั่ง แต่เวลานี้ด้านมืดของเธอได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว เมื่อมีของล้ำค่าอยู่ตรงหน้าคลับมังกรดำจะไม่คว้ากินได้อย่างไร อันที่จริงพวกเขามีจรรยาบรรณต่อลูกค้า แต่ตอนนี้คงไม่จำเป็นแล้ว เพราะทุกหนแห่งเต็มไปด้วยความโกลาหล และหากคลับมังกรดำต้องการกลับมามีอำนาจอีกครั้ง พวกเขาต้องสังหารฉินเฟิง จากนั้นสิ่งที่อีกฝ่ายมีเป็นธรรมดาที่ทั้งหมดจะตกเป็นของคลับมังกรดำ ไม่เว้นกระทั่งศพของเขา เมื่อได้ข้อสรุปเช่นนี้ในใจฟีนิกซ์เพลิงก็ไม่คิดเอ่ยหยุดคนเหล่านั้น ปล่อยให้พวกเขากระโจนเข้าแข่งฆ่าฉินเฟิง การต่อสู้ชุลมุนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในบรรดาผู้ใช้พลังที่กลับมาพร้อมฉินเฟิง มี สี่ถึงห้า คนที่มาจากพันธมิตรมนุษย์ เวลานี้เมื่อเห็นเลเวล เอ นับร้อยคนรุมล้อม พวกเขาสีหน้าของทั้งหมดก็แปรเปลี่ยนกลับกลาย เวลานี้พวกเขาทราบดีว่าคงไม่สามารถหลบหนีไปได้ ดังนั้นคนเหล่านี้ทั้งหมดจึงค่อยๆถอยร่นมารวมตัวกันกับฉินเฟิง ฟิว ชายคนหนึ่งโยนหน้ากากทิ้งไป ขณะเดียวกันก็หยิบตราผู้ใช้พลังออกมาติดลงบนอกเขา ที่แท้ชายผู้นี้คือนายพลทรงพลังจากภูมิภาคใต้ เรียกว่าหนานกงเช่อ นี่คือตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนทางใต้ ผู้อาวุโสของตระกูลหนานกง ทั้งยังเป็นขุมกำลังของพันธมิตรมนุษย์อย่างแท้จริง เป็นหนึ่งในผู้เปี่ยมไปด้วยฝีมือ ด้วยเหตุนี้เขาจึงกล้าเดินทางมายังเมืองหลวงแห่งความมืด เพื่อเข้าร่วมเกาะนรก ฉินเฟิงพวกเรามาร่วมมือกันฝ่าวงล้อมออกไป หนานกงเช่อกล่าว แน่นอนเขาไม่คิดถึงขั้นพึ่งพาฉินเฟิง แต่เขารู้สึกว่าในเวลานี้ทางรอดเดียวคือการร่วมมือ ผนึกกำลังกันเท่านั้น แต่นั่นขึ้นอยู่กับว่าฉินเฟิงจะยอมช่วยหรือเปล่า เพราะต่อให้ไม่มีคนพวกนี้ หากฉินเฟิงคิดหนีไปอาศัยเพียงกำลังตนแค่ลำพัง เขาย่อมสามารถทำได้อย่างแน่นอน ผู้ใช้พลังอีกสี่คนที่เหลือต่างถอดหน้ากากเปิดเผยหน้าตาของตน ทั้งหมดไม่ได้มีส่วนร่วมในการขโมยสมบัติของโมลี่ เพียงมาที่เกาะนรกเพื่อล่าสัตว์ร้าย และเก็บรวบรวมสมุนไพรเพื่อหวังจากตัดผ่านยกระดับตนเท่านั้น ไม่มีความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์อะไรกับฉินเฟิงเลย ด้วยเหตุนี้เองฉินเฟิงเลยยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือพวกเขา ค่อยๆล่าถอยกลับไปทางสะพาน ฉินเฟิงสั่งการ ขณะเดียวกันระเบิด ability ออกมา รับทราบ หนานกงเช่อตอบกลับพลางฟาดหนึ่งฝ่ามือใส่ผู้ใช้พลังฝั่งเมืองหลวงแห่งความมืด เปิดทางให้ทุกคนล่าถอยออกไป ฉินเฟิงเป็นฝ่ายรั้งท้ายพลังสมาธิ เริ่มวูบไหวดาว เคราะห์เพชรสีฟ้าเริ่มว่ายวน ปะทุออกด้วยอักษรรูนในปริมาณที่น่าสะพรึงกลัว เทคนิคสึนามิ บังเกิดคลื่นยักษ์ม้วนตัวขึ้นเบื้องหน้าฉินเฟิง ทวีความสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนโถมทับไปยังชาวเมืองผู้ใช้พลังที่คิดโจมตีเขา ผู้ใช้พลังเหล่านั้นจำต้องหยุดฝีเท้า หันเหสมาธิมาป้องกัน ability อันน่าสะพรึงนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังถูกคลื่นกลืนลงไปพัดพาถอยไปไกลกว่า หนึ่งร้อย เมตร ฉินเฟิงสามารถเว้นระยะจากศัตรูได้สำเร็จ แม้เผชิญหน้ากันในรูปแบบหนึ่งต่อห้า แต่ฉินเฟิงกลับไม่เสียเปรียบเลย จิตไอ้พวกขยะไม่ได้เรื่องรีบฆ่าเขาซะ พลังสมาธิของฟีนิกซ์เพลิงถ่ายทอดคำสั่งออกมา ใบหน้าของผู้ใช้พลังเลเวล เอ ที่เพิ่งถูกพัดปลิวกลายเป็นแดงก่ำ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะพวกเขาโกรธในคำตำหนิของฟีนิกซ์เพลิง หรือว่าโกรธที่ไม่อาจต้านทานการโจมตีของฉินเฟิงได้กันแน่ ผู้หลบหนีหลายกลุ่มค่อยๆถอยร่นจนมาถึงสะพานได้สำเร็จ แต่ขณะเดียวกัน ระหว่างทางก็มีผู้ใช้พลังเลเวล เอ หลายคนถูกจับตัวไป บางคนดิ้นรนสุดชีวิตจากวงล้อมไม่ยินยอมที่จะตาย การต่อสู้ขัดขืนส่งผลให้ตัวสะพานสั่นสะเทือนอย่างไม่อาจควบคุม การต่อสู้ระหว่างผู้ใช้พลังเลเวล เอ มิใช่อะไรที่สิ่งปลูกสร้างธรรมดาจะสามารถรองรับได้ ช่วงเวลานี้จากเดิมห้าคนที่คอยไล่ตามกลุ่มของฉินเฟิง มีกำลังเสริมเพิ่มมาอีก ทำให้กลายเป็นสิบคนแล้ว สีหน้าของฉินเฟิงเริ่มกลายเป็นเย็นชา เจตนาฆ่าปรากฏขึ้นในแววตาเขา ในเมื่อพวกคุณแสหาที่ตายนักงั้น ผมจะทำให้พวกคุณสมหวังเอง ฉินเฟิงหันกลับมาเผชิญหน้ากับผู้ไล่ล่าจากเบื้องหลัง พร้อมเปิดใช้งานทักษะหมื่นภูต เงาร่างหลายร้อยตนปรากฏขึ้นวิ่งวนล้อมผู้ใช้พลังทั้งสิบคน พวกเขาไม่ทราบว่าร่างใดเป็นของจริง หรือเงาใดเป็นของปลอม แต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือเงาเหล่านี้สามารถโจมตีพวกเขาได้เช่นกัน ทักษะนี้ไม่ต่างจากเทคนิคหุ่นเชิดแห่งความตายเลย เทคนิคโอบกอดทมิฬ Ability แห่งความมืดแผ่ขยายปกคลุมอยู่เหนือหัวพวกเขา ช่วงเวลานี้ในหัวใจของผู้ไล่ล่าทั้งสิบกระตุกวูบเพิ่มความระมัดระวังถึงขีดสุด ขับเคลื่อนกำลังภายในและอักษรรูน เพื่อแหวกฝ่าเทคนิคโอบกอดทมิฬ แต่เพียงชั่วขณะที่วิสัยทัศน์ของพวกเขาหวนคืนสู่แสงสว่าง กลับพบว่าสหายข้างกายตน มีสองผู้ใช้ Ability ถูกผ่าเป็นศพไปแล้ว และมีอีกหนึ่งผู้ใช้วรยุทธ์โบราณกำลังถูกฝ่ามือของฉินเฟิงประทับลงเหนือตันเถียน และใบหน้าของคนคนนั้นคล้ายตื่นตกใจด้วยความหวาดกลัว ร่างกายชักกระตุก กำลังภายในเหือดหาย ทั้งหมดถูกฉินเฟิงดูดซับมาสิ้น เหล่าผู้ใช้พลังที่เหลือพุ่งเข้าช่วยเหลือ แต่ฉินเฟิงใช้ออกด้วยทักษะหมื่นภูตอีกครั้ง หายวับไปจากสถานที่เดียวกัน ช่วงเวลาต่อมาทั้งสิบผู้ใช้พลังที่ไล่ล่าก็ถูกสังหารลงโดยฉินเฟิง วิกฤตได้ผ่านพ้นไปแล้ว ไปกันต่อเถอะ โดยไม่ทันรู้ตัวฉินเฟิงได้กลายเป็นผู้นำของทั้งหกคนไปแล้ว ช่วงเวลานี้พวกเขาสามารถหลุดออกมานอกรัศมีของอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพเชิงมิติได้สำเร็จ ทั้งยังไม่มีผู้ใช้พลังเลเวล เอ คนใดไล่ตามมาอีก แต่ณเวลานี้ช่างแปลกนักกลับยังไม่มีใครยอมบดขยี้ตัวเชื่อมมิติของเขา พวกคุณไปกันก่อนเถอะ ฉินเฟิงกล่าว ทั้งห้าแสดงถึงความลังเลเล็กน้อย ก่อนพยักหน้า เพราะพวกเขารู้มานานแล้ว ว่าฉินเฟิงคือลูกรักของพระเจ้า อีกฝ่ายน่ะทรงพลังชนิดพวกเขาไม่อาจเทียบเปรียบได้ นายพลฉินขอบคุณสำหรับน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคุณ นายพลฉินหากในอนาคตมีเรื่องอะไรให้ช่วยเหลือ โปรดอย่าลังเลที่จะติดต่อฉัน หากคุณต้องการอะไรขอแค่พูดมันออกมา ทุกคนต่างเปิดเผยสถานะของตน และในบรรดาทั้งห้าไม่มีใครอ่อนแอเลย เข้าใจแล้วพวกคุณรีบไปเถอะ ฉินเฟิงรับคำคนพวกนี้ติดหนี้บุญคุณเขาไม่ช้าก็เร็วฉินเฟิงสามารถเรียกใช้งานได้ ทั้งห้าคนไม่รั้งรออีกบทขยี้ตัวเชื่อมมิติออกจากเมืองหลวงแห่งความมืดไป ตอนนี้เหลือเพียงฉินเฟิงกับไปหลี ฉินเฟิงเองก็ไม่คิดรั้งอยู่ที่นี่เช่นกัน แต่ขณะนั้นเองท้องฟ้าคล้ายบังเกิดอาเพศอีกครั้ง รอยแยกมิติถูกเปิดออก กลิ่นอายของผู้ใช้พลังเลเวล เอส กวาดกระจายออกมาเหอเทียนสิงกลับมาแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น แต่สภาพของเขายังดูสะบักสะบอมเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าประสบกับความพ่ายแพ้ มองไปยังใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสังหารโมลี่ได้ กระนั้นการกลับมาของเหอเทียนสิงในครั้งนี้ สามารถเรียกความมั่นใจจากคนของคลับมังกรดำจนสังเกตได้ สมาชิกคลับมังกรดำหลายคนถ่ายทอดคำพูดผ่านพลังสมาธิออกไป โดยเฉพาะฟีนิกซ์เพลิงที่รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เจ้านายท่านต้องจับตัวเขาคนนั้นไว้ในงานประมูลก่อนหน้านี้ ฟีนิกซ์เพลิงกล่าวอธิบายฉินเฟิงในลมหายใจเดียว เธอให้ค่าฉินเฟิงไว้สูงมาก ในฐานะคนที่สามารถต่อสู้กับโมลี่ได้เป็นเวลากว่าสามวันสามคืน โดยไม่เพลี่ยงพล้ำ และสามารถล่าสังหารสัตว์ร้ายบนเกาะนรกได้มากมาย ฉินเฟิงเลยกลายเป็นจุดสนใจของผู้คน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วฟีนิกซ์เพลิงจะไม่รู้เรื่องราวของเขาได้อย่างไร